เพราะว่ามีเกษตรกรที่เขาอยากได้เครื่องสี เครื่องสีสารเครื่องสีกะลาโอ้สมว่าเป็นสร้างอีหลีเนาะของเยอะมาก
เนี่ย ผมสิเอากะลาใส่ให้เบิ่งนี่อืม
อันนี้คือจั่งใดคะ
มันก็สีเท่ากับปรับความห่างมันก็สีได้
อันนี้ อันนี้เป็นเดิมเป็นเครื่องหยังนี่
สีได้ เห็นบ่นี่มันก็ดึงออกมานี่เห็นบ่นี่นี่เห็นบ่นี่
หึเครื่องบดเนื้อ
จั่งเครื่องอั่นบดน้ำ
แม่นบ่
คล้ายๆเครื่องบดนี่เห็นบ่นี่มันบดกะลาออกมาเห็นบ่นี่เห็นบ่นี่มันอยู่ครับตั้ง
แข็งไส
แต่แต่แต่เราต้องหาไอ้แนวมาลองตรงนี้บ่
ความห่าง แม่นเห็นบ่นี่
เครื่องบดเนื้อ
ครับเครื่องบดเนื้อบดถั่วบดอะไร
บดเนื้อบดถั่วบดเอ่อข้าวคั่วทำอะไร
นี่เห็นบ้าง เห็นไหมกะลาออกได้ แค่เราทำตัวนี้ให้มัน
ให้ห่างเ
ให้มัน
ให้
อืม
ท่ากับ
มันห่างหรือจะให้ดีให้มันเป็นยางหล่อดีที่สุด
เท่ากับเม็ด
เพราะว่ามันจะ
ครับเป็นลูกยางเป็นลูกยาง
ไม่บาดไม่แข็ง เป็นลูกยาง
อืม
เป็นลูกยาง
แต่เป็นยางคือยางล้อรถยนต์
แสดงว่าถ้าพูดแบบนี้ก็
ยางคล้ายๆกับ
ต้องเท่ต้องเท่มา
พี่ชูถ้าพูด
ตัวไหน
ต้องเท่โม่งผมมา
แบบนี้มันไม่ยากเลยเนาะพูดถึงชาว
ตัวนี้เหรอคะ
แมน
บ้าน
ใส่เหมือนมือ
ก็คล้ายๆกับ
ชาวบ้าน
หมุนดิค่ะ
เครื่องไอ้เครื่องไอ้ทำพันถั่วเขาเขา
ชาวบ้านเขาทำเองได้ ใช่
อืม
เครื่องไร่
ใช่
หรือบ่สั่นกะ
อะที่เป็น รอยาง
อ๋อ
นี่
อ่า
หรือบ่สั่นกะ ไปซื้อเขียงมาได้อเราเราให้สร้างไม้เขาเฮ็ดเราเฮ็ดเหล้าเตอร์
อืม
ใส่
คือจังเครื่องเครื่องโม่
อ่า
อ๋อ
คือจัง
อ่าโม่มือ
คือเครื่องสีเขาวกล้องนี่เห็นบ่
อ่า
อืม
เครื่องโยกสีเขาว
อ๋อ
อืม
กล้องเห็นบ่เอากะลากาแฟใส่ มันก็สีออกมาท่อนตัว
อืม
เครื่องสีเขาวกล้องเห็นบ่ที่แบบมือหมุนน่ะ
อืม
ครับครับ
แบบสมัยก่อนอะ
อ่านั่นละ
แต่ว่ามันต้องไปเบิ่งขนาดโตนั่นบ่
แต่ว่า
มันสิเข้าไปมันสิ
ไปซื้อเขียง แล้วเอาหินเจียก็ได้ขีดไล่มันอ่ะ ขีดร่องมันอ่ะ
อ่า
เขียงมันสีสองใบ
ขีดขีด ขีดให้
อ่า
สองอันอ่ะ
เป็นเส้น
อ่าอ่า
สองอัน
มันคล้ายๆโม่หินบ่คะ
เออ
ขีดให้
โม่
นั่นละ
เป็นเส้น
แบบโม่เลย
บ่
เออแมน
จอยฟังดวงนี่
แมนแต่ว่าใส่เขียงใส่เขียงไม่ไผ่อะ
อ่า แล้วขีดร่องเพื่อให้เพื่อให้กะลาเข้าไป
บ่ต้องไปใส่หิน ให้ตัวนี้เข้าไปแล้วก็หมุน
ตกร่อง
หมุน
ให้มันตกร่อง
มันก็คัดตัวนี้ออกมา คือจังสี่หลักการเดียวกันเนี่ย
แต่ว่าเม็ดกาแฟสิบ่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 แตกกันบ่คะ
อันนี้มัน มันบ่แตกคือเครื่องสีเขา
ถ้าเราเอาเครื่อง
อ่า
ถ้าเครื่องสีเขาเนี่ยเครื่องสีเขา
สีข้าวอ๋อว่ากำลังสิถามว่าเครื่องสีข้าวมาดัดแปลง
เครื่องสีเขานี่ แตกหมุนเบิด
อืม
มันมันหลอดมันจัด
เราปรับเราปรับเราปรับลูกหินบ่ได้
อืม
อย่าลืมว่าหลอดมันจัดปั๊บลูกหินบ่ได้
อืม
เห็นบ่นี่
แต่มันจะทำปริมาณเยอะไม่ค่อยได้
ตัว เนี่ย ตัวนี้พอเขาหมุนจังซี่เห็นบ่นี่
แต่ว่า
อืม
มันก็ขัดแกกมาซื่อๆนี่เห็นบ่นี่
มันสิได้อยู่กรณีคนที่เฮ็ดกาแฟบ่หลาย
แล้วเราก็ไม่แยกแยกออกเสร็จแล้วอันใดที่มันบ่แตกเขาก็กลับมาใหม่อันบ่
อ่าแม่น
โอ้ยเห็นได้แต่พี่เบอร์รี่ซ้ำหมดแล้วนี่
มันจะมันจะเหมาะกับคนที่มีกาแฟน้อยที่ทำไว้กินเองใช่ไหม
ถูก ผมกำลังคิดว่าจะทำ
แต่ว่าถ้าทำอุตสาหกรรมมันจะถึงไหม มันจะมันจะนั่นหรือเปล่า
ตอนนี้แสดงว่า
โอ้ยไม่ไม่มัน
กระแส homemade กำลัง
มันจะได้ไหม
เนี่ยผมเสียเครื่อง
มาแรง
มอมเมดอยู่จอยแต่ว่าไทบ้านมันเยอะ
ขนาดนี้นี่
นั่นๆๆๆมันโทษยังบ่เปิดเบิ่ง
นะกาแฟเขาอะ อ่า หมายถึง
ผมเสียเครื่องซ้ำนี่ล่ะ
ค่ะ ที่ว่าจะเฮ็ด
อืม
เฮ็ดทดสอบ prototype แม่นบ่คะ
อันนี้เครื่องบดหญ้าบ่
แมน
อ่าอ่า
อันนี้เครื่อง
อ่า
กิโลหนึงได้สองสอบสามสอบผุนก็ได้ตัว
ซับหญ้า บ่ซับ
อ่านั่นนั่นถ้าถ้าต้องเป็นแบบประมาณนั้นนะคะมันจึงจะ
ไอ้ไอ้อันชั่วโมงหนึ่งอะ เขาเทลงไปมันก็เขาเขาตันของมันน่ะ
อืมค่ะ
ขึ้นอยู่ว่าสิให้เป็นรูปตั้งหรือรูปนอนเดี๋ยวนี้กำลังคิดอยู่
อืม โอเค เออเอา
อืมถ้าตั้งคือจังสั้น
อันนี้ก็คือ homemade กรณีคนที่เขาทำกาแฟแบบ
ที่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 แล้ว
อันนั้นเออ
ที่ของ
อันนี้ก็ใส่
แมน
แต่อันนี้คือ
ลักษณะลูกยางที่กันบ่ครับข้างใน
เออ
แต่ผมสิใส่ลูกยางแต่อันอันนี้มันเป็นเครื่องซับ
เออ
แต่ผมสิใส่ลูกยางให้รอลูกยางให้มันเป็นจังซี่ไง
ให้มันประกบกัน
อืมอืม
รอยางให้มันเป็นจังซี่
อันอันอันนี้อันนี้เราเฮ็ดเองคือมันมามาจากไหนนี่จอย
ผมไปเบิ่งความร่องรอร่องรอดอกยางผมว่า
เป็นเครื่องเป็นเครื่องเป็นเครื่องบด
เป็นเครื่องบดใช่ไหม
เบิ่งเบิ่งรอดอกยางมัน
เอาตรงนี้แล้วก็บดนี่
ลอยผมได้บ่
เออแล้วแกก็บด
บดนี่
มัน
มันมันอันนี้
มันสิเท่ผมได้บ่ถ้าเท่ผมได้ปุ๊บ
มันนี้น่าจะมีขายมีขายอยู่ Shopee
ผมซับตัวนั้นมา
อืมน่าจะเออเออ
Lazada
มันหมุนกันอยุ่งสิใส่มอเตอร์หมุน
ยังไงมันมันก็แตกอันนี้เราก็มาฝัดเอาใช่ไหมบัดนี้
เขาก็มากดรอบเอา มันมาล่ะ
เราต้องหาตัวนี้มา
อืมอันนี้ก็ได้
จะเอาอ่า
มันก็ได้นะนี่ พูดถึงมันได้เลย
เร็วซ่าแต่ว่า
แต่มันอาจจะมันอาจจะเสียใส่เวลาล่ะถ้า
แม่นแต่เฮาอยากให้ ถ้ามูเล่เนาะ
เศษเศษ
อืมใช่
หน่อยจังซี่แม่นบ่
เศษมันติดหลาย
มันเร็ว
อืมเศษ
ถ้ามูเล่ใหญ่มันช้า
เศษบ่ออกดีมันบ่อ๋อแต่ไม่เป็นไรอย่างงี้ก็คือว่าได้อยู่โอเคอยู่
มันช้าเม็ดมันบ่แตกเด้ที่
หรือความหอมกันเลยจ้ะ
พอดีเด้
อืม ใช่ มันถือว่ามันมันแบบง่ายๆไง
ผมว่าสิเฮ็ดอยู่นี่
เอาเฮ็ดเด้อ
ขายเครื่องละหมื่นกว่าบาทก็บ่อึดคนซื้อ
เออนั่นนั่น
ได้หลายเครื่องแล้วเด้
ได้หลายเครื่องแล้ว